แล้วเขาบอกว่า "ไปส่งหน่อยได้ไหม คือกลัว" ก็บอกว่า "จะกลัวอะไร มันก็ติดกับบ้านไม่ได้ไกล" ก็จำเป็นไปส่งเขา เราก็นั่งอยู่ตรงหน้าบ้าน ไอ้ข้างบ้าน ข้างบ้านมันจะเป็นทางแบบสามแพร่ง
ครับ
ไอ้เราก็นั่งเล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ไม่ได้ดูหนัง ไม่ได้อะไร ก็แค่อ่านแบบไอ้พวกเฟซพวกอะไรนี่ไปเรื่อย ๆ อะ แล้วอยู่ ๆ ได้ยินเสียงคนเดินมา แล้วก็มาหยุดชะงักกับเราอะ แค่ก้าวเดียว คือหันไปดูมันก็ไม่มีใคร หมาแมวก็ไม่ได้ออกมาจากบ้านน่ะ
ครับ
แล้วก็เดินไปอีกทางหนึ่งเป็นต้น ต้นอะไรอะ ไม่รู้ที่ไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าเขาไปนั่งตรงนั้น มันก็ได้ยินเสียงคนเดินตามอะ ก็นึกว่าแฟนออกมาจากห้องน้ำแล้วหรือยัง
อ๋อครับ
หัน หันหน้าไป หันหลังไป ควับ ไปทีเดียว ไม่มีใครอะ แบบคืองงมากว่า สรุปอันนี้คือหูฝาดหรือว่ามันเป็นจริง ๆ เป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีด้วย
ครับ
แล้วทีนี้ก็แบบ เดินเข้าไปในบ้านน่ะ แฟนก็ออกมาจากห้องน้ำอะ ไม่เจอ มันก็ถามว่า "ทำไมถึงกลับก่อน ทำไมถึงไม่เรียก ทำไมถึงไม่บอก" เราก็บอกว่า "เออ เราเจอแบบนี้นะ แบบนี้" มันก็บอกว่า "มึงคิดไปเองหรือเปล่า มึงมโนหรือเปล่า" เราก็บอกเราไม่ได้มโนนะ ก็เลย ก็เลยบอกว่า "เออ เข้ามานอนกันเถอะ มันคงไม่มีอะไรหรอก"
ครับ
พอเข้ามานอนน่ะ ทุกคืนน่ะจะได้ยินเสียงเหมือนแบบ คนเดินรอบบ้านน่ะ บางทีก็มีคนเคาะประตู แต่พอเปิดประตูออกไปไม่มีใคร
ครับ
แล้วพอนางบอกว่า "เออ เราจะเอายังไงกันดีอะ คือแบบไปอยู่ เช่าห้องอยู่ก็เจอ กลับมาบ้านก็แบบเจอ เข้าตามอะไรเราหรือเปล่า" อะไรอย่างเงี้ย ก็ตกลงกันว่า ไปทำบุญกันไหม ลองไปทำบุญกันว่า เผื่อมันแบบจะแบบดีขึ้น ก็พากันไปทำบุญ หลังจากนั้นก็ มันก็เริ่มแบบค่อย ๆ เงียบหาย เงียบหายไป แล้วก็ไม่เจอเลย ก็จนกระทั่งเลิกกัน เพราะว่ามีปัญหา
ครับ
แค่นี้อะค่ะ
อ๋อ โอ้ เป็นเรื่องที่แบบฟังแล้วแบบดีมาก แล้วก็มีความน่ากลัวนะครับ โอ้โฮ เล่า เล่าได้ดีมากเลยครับ ขอบคุณครับที่มาเล่าวันนี้
ค่ะ